สวัสดีครับ Buffalo Lost ฮะ พบกันในเกม FC Mobile อีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมล็อกอินฟรีมาหลายวันนะฮะ มีเพชรฮะ สองหมื่นเก้าพัน ฮะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูว่ามันมีเยอะขนาดนี้ฮะ พอล็อกอินก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะ แต่ล็อกอินเรื่อยๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ นี่เปิดมาดูนี่อีกฮะ อันเนี้ยใช้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มใช่ไหม ผมมี หมื่นสามพัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดสักสองครั้งนะฮะ ดูว่ามันจะได้ตัวอะไรแล้วตัวดีหรือเปล่าฮะ ไหนแล้วมีอะไรให้เปิดอีกฮะ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย อันโอ้โหอันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับว่าดวงดีไหม เป็นสิบห้าบาทได้หลุยฟิโก้เหรอ เออนะเอาหลุยฟิโก้มาเล่น แต่ผมเปลี่ยนเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แนโร่แล้วไง แพ็คไหนน่าเปิดเนี่ยฮะ มีสองหมื่นอ่ะ เนี่ยอันนี้ป่ะ เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ ลุ้นพร้อมกันนะฮะ สาธุเก้าเก้านะฮะ จะได้ตัวดีนะฮะ นี่ฮะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับผม การินชา อูเซบิโอ โรนัลโด ซีดาน บัตเทน เฮ้ย มันมีแต่ตัวดีๆ มันได้ตัวอื่นได้ใช่ไหม แปดสิบแปด อ๋อ อันนี้มันคือสูงสุด ไปฮะ สี่แสงครับผม สี่แสงแพงเสมอ โอ้โห ไม่ได้พูดคำนี้นานฮะ มันมีแสงอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีแสงอะดิ เฮ้ย มีละ สองแสงแล้วฮะ แวบแวบอยู่ข้างๆฮะ มาแล้ว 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 สุดท้ายฮะ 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 สี่ครับ กดตรงกลางครับ ตรง เอฟ ซี ฮะ บล็อก เอาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เฮ้ย ฝรั่งเศสเหรอ ซี เอ็ม เหรอ อุ้ย อาร์ ดับเบิลยู ใครวะ ปารีส เดมเบเล่ แปดสิบแปด สิบเอ็ด ล้าน โอ้โหย แล้วผมเหลืออีกหมื่นหนึ่ง เปิดแม่งทุกอันเลยคราวนี้ มา ไป เปิดได้สองอันด้วย อันนี้ขอสี่เหมือนเดิมครับ หนึ่ง เอ้ย ได้ตัวดีนะ ได้ทั้งสิบล้าน โอ้โห เอาไปขายเดี๋ยวผมจะซื้อ อาร์ ไนน์ ครับ สอง สามอะ ตอนนี้ก็ด็อกบาร์คู่ฮาเลนอยู่ ฮาเลนมันเล่นท่าไม่ได้ดิ ผมก็ไม่มีตัวบวกแล้วเล่นตัวเวลหนึ่งแม่งเลย ไปแล้วครับ ครบสี่กดแล้วนะ ตึงมึง เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย ฝรั่งเศส เอส ที เอซีมิลาน ใครวะ ชิรู เรเวียช โอ้โห ร้านดี โอ้ย ไปทีนึง โอ้ อะไรเนี่ย เอาสักแสงหนึ่งเอาไป กดเลย อย่ารอ เฮ้ย มาอีกแล้ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อังกฤษ ซี เอ เอ็ม มาดริด ใครวะ โอ้ยจูด Bellingham เอาแล้ว ผมขาด ซี เอ็ม ด้วย โอ้โห สี่สิบล้าน เอ้ย ดีไหมเนี่ยโอ้ยดีสิ สี่สิบล้านไม่ดีได้ไงฮะ จะบ้าเหรอ แปดสิบเอ็ด ตัวนี้มันได้อะไรเนี่ย แปดสิบเอ็ดเองเหรอ มันก็ไม่ดีอะดิ ไหนเปิดอันห้าร้อยก่อน ห้าร้อยห้าครั้งเหรอ ใช้อะไรได้บ้าง เฮ้ย ทำไมผมได้จูด Bellingham <laughs> ดีจังวะ ได้ตัวดีจังวะ เดี๋ยวไอ้แต้มนี้มันใช้อะไรได้บ้างฮะ ใช้อะไรไม่ได้สินะ เปิด หกพัน แม่งเลย อ๋อ มันเป็นตัวอัปเกรด เอาไว้อัปเกรด อ๋อ เป็นเอาไปเพิ่มแรง โอ้ ไม่เอา เรานักสู้ ไม่เพิ่มนะครับ ผมเล่นเลเวลหนึ่งแม่งอย่างนี้แหละ มีแต่ดอก เอามาอีกแล้วฮะ อะไรวะเนี่ย ซี บี ฮังการีเหรอ ไลซิก โอบาน สองแสน โอ้ สองแสนแพงเสมอ สองแสนแพงเสมอ ไป ห้าครั้งฮะ อันนี้ได้อะไร โอ้โห โกโดซี่ ไม่ค่อยได้เล่นเลย เดี๋ยว ลองเล่น เนี่ย เปิดหมดก็อัพ ลองเล่นสักเกม มันจะเป็นยังไงฮะ เอาละฮะ อ่ะ วอล์กอยู่ เฮ้ย ทอง ฝรั่งเศส เอส ที ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแจกตัวดีจังวะ Ginola เจ็ดสิบสามล้าน ขายได้ไหมเนี่ย ฮะ คือตัวดีจังวะ เฮ้ย โอ้ มันล่อผมเล่นนะเนี่ย ผมดูแล้ว เอ้ย มาอีกแล้ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สเปน ซี เอ็ม แอตมาดริด แปดสิบสี่ ครับ ซาอู เอ้ย โหดอยู่นะ ตัวดีอยู่นะเนี่ย หาว่าไปนะ อันนี้อ่ะ ห้าครั้ง ไป <laughs> มา หนึ่งแสง เอ้ย วอลเหมือนกัน เขียว อิตาลี อาร์ เอ็ม ซัสซูโล เบราดี แพงที่สุดครับ หกแสนฮะ โซบอสไลน์ก็มานะ โซบอสไลน์ เดี๋ยวไปดูก่อน สองพันสี่ ทำอะไรได้บ้างฮะ สองพัน แต้ม เหรียญได้กี่บาทเนี่ย สองหมื่น สองหมื่นห้า โอ้โห นี่ยี่สิบสี่เอง จะเปิด เก้าสิบเอ็ด ซะหน่อย เนี่ย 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 เดี๋ยวเก็บเปิดอันนี้ฮะ เอาฮะ ต่อไปก็จะเปิด ใช้อะไรวะ ใช้เหรียญนะ ใช้เหรียญ เอ้ย ใช้เพชร โอ้โห มั่วหมดละ ใช้เพชร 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 เดี๋ยว ใช้เพชร นี่ อะไรดีวะ เนี่ยหกพันสองนี่คืออะไรเนี่ย เอาหกพันสองนี่แหละครับแพ็คอัลต้า ไปเลยหนึ่งแพ็คหมับเขาให้ หนึ่งแสงเฮ้ยมันอันนี้ผมได้ร้อยกว่า เอ็ม แล้วเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ของฟรีทั้งนั้นด้วย เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยทองอีกแล้วใช่เหรอวะบราซิล ซี ดี เอ็ม เอ๊ะตัวอะไรวะ ลามิเลสของเชลซีนะฮะกี่ล้านเนี่ยหกล้าน เฮ้ยแพ็คนี้เอาเรื่องว่ะ ไปไปทีละแพ็คไปทีละแพ็ค เฮ้ยได้ตัวดีนะได้ตัวดีนะ สะสมเพชรมานานนะฮะ <laughs> ไป มาอีกแล้วฮะเฮ้ยทองอีกแล้ว อิตาลี เอลบี ไอคอน แปดสิบเจ็ดซัมบอต้า กี่ล้าน สองล้านอ๋อนี่มันตัวราคาประมาณนี้เนาะ ไปเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถือว่าดีสำหรับทีมผมแล้วกันฮะ ทีมอื่นอาจจะไม่ค่อยดี <laughs> ทีมผมมันดีทีมผมเอาหมดทองอีกแล้วโอ้มันได้ทุกอันนะอังกฤษ ซี เอ็ม สตีเฟนเจอราร์ดครับของลิเวอร์พูล สิบ เอ็ม โอ้โหผมแม่งฟาดไปเท่าไหร่วะร้อยสามสิบ เอ็ม แล้วเนี่ย เบรกทีดิ <laughs> เฮ้ยดีว่ะกลับไปเล่นดีไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ไม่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 ทองนะอังกฤษ เอส ที แมนยูใครวะมาซิยาวเหรออุ้ยมาคัสและสฟาลอฮอด ล้านเอ็ม มาคัสและฟาลอฮอด อ่ะ เหลืออีก สี่พันหนึ่ง สี่พันหนึ่ง เราก็ไปเอาตัวนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สี่พันหนึ่ง นี่ อุ้ย ได้สามแพ็คฮะ หนึ่งแสงพอแล้ว ไป นานแล้วคลิปมันนานแล้วโอ้ไม่วอล์กเลย ได้สี่แสนได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ฮาดิบาวเมจี เหลือสี่ร้อยสี่สิบทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้แนะนำ ไม่มี โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า ผมได้ประมาณกี่ เอ็ม นะ ฟรีหมดเลยนะครับผมฟรีหมดเลยผมไม่ได้เติมเลยเนี่ยหลายเดือนแล้ว เติมแค่ครั้งเดียวอ่ะตั้งแต่เปิดเปลี่ยนอันนี้มาเนี่ยได้ชิโนล่าเนี่ย เจ็ดสิบตีไปเจ็ดสิบ Bellingham เนี่ยสี่สิบร้อยสิบแล้วเนี่ยร้อยสิบร้อยยี่ละ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบหกละ ร้อยยี่สิบหกอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสามสิบเจ็ดล้านแล้วเนี่ยร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบล้านร้อยสี่สิบสอง ตีไปสักร้อยสี่สิบห้าล้านครับโดยประมาณนะฟรีหมดเลยนะครับเนี่ย น่าเหลือเชื่อโอ้โหมีตัวดีๆฮะโอเคฮะฝาก Buffalo ร้อยด้วยครับไปแล้วครับถ้าใครอยากโชคดีเหมือนผมก็พิมพ์สาธุเก้าเก้าแล้วเติมเงินแล้วก็กดเปิดนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ